และนี่คือวันที่ 12 มกราคม 2506 ครับไฟติ้งฮาราดาเดินทางมากรุงเทพแล้วครับ
ส่วนโผนกิ่งเพชรน้ำหนักตัว 116ปอนด์
นี่คือไฟติ้งฮาราดา แชมป์โลกวัย 20 ปี โผนเป็นอดีตแชมป์โลกและคราวนี้เป็นผู้ท้าชิงครับวัย 27 ปี พบกันที่ยิมเนเซียมหนึ่งหรือว่าในปัจจุบันนี้ก็คืออาคารนิมิบุตรนะครับ ในสนามกีฬาแห่งชาติ ไฟติ้งฮาราดา
หลังจากสวมพวงมาลัยให้แก่ผู้แข่งขันทั้งสองฝ่ายแล้ว
ตอนที่เป็นแชมป์โลกนั้นเขาอายุ 19 ปีเศษๆครับยังไม่เต็ม 20 และวันนี้เขาเต็ม 20 แล้ว
การสู้อันตื่นก็เริ่มขึ้น ภายหลังการชี้แจงกติกาต่างๆให้ทราบตามระเบียบ
ขณะนี้นักมวยทั้งคู่เข้ามายืนฟังอาจารย์สังเวียนฮิรัญยเลขาครับ ฟังกติกากลางเวที
ไปที่กลางเวที
ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นแล้ว
และสกัดการบุกอย่างหนักของไฟติ้งฮาราดาไว้ได้
หลังจากผลเสียแชมป์โลกไปแล้วก็มีสัญญานะครับแก้มือแล้วไฟนั้นไฟติ้งฮาราดาได้ค่าตัว 2,000 ดอลลาร์ครับคิดเป็นเงินไทยตอนนั้นก็คือ
ด้วยยับซ้ายแค่ว่องไว ไรก็ตาม ไฟติ้งฮาราดายังคงฝ่ายขยิบเข้าใส่อย่างไม่ลดละ แม้ว่าเขาจะเป็นฝ่ายเสียเลือดซึมออกมาจากใต้คิ้วขวาก่อนหมัดของโผนกิ่ง
40,000บาท เดิมทีการชกกำหนดขึ้นที่เวทีมวยลุมพินี แต่ว่าโปรโมเตอร์ก็คือ ในห้างทองทศอินทรทัศน์เห็นว่าเวทีลุมพินีนั้นอาจจะเล็กคับแคบเกินไปไม่แน่นหนาแข็งแรงครับก็เลยย้ายไปชกที่ยิมเนเซียมหนึ่ง
อย่างรวดเร็วน่าดูก็ตามความพยายาม
บัตรค่าผ่านประตูก็ 60บาท 120 บาท 150บาท 250 บาท
เพื่อเผด็จศึกอย่างรวดแยก
ถือว่าเป็นค่าผ่านประตูที่แพงมากครับเพราะยุคนั้นนี่ทองราคาบาทละ400เท่านั้นเองนะครับโอเลี้ยงแก้วละ75 สตางค์ก๋วยเตี๋ยวชามละ6 สลึงถ้าชามพิเศษก็2 บาท คนดูเริ่มทยอยเข้ามาตีตั๋วเข้าสนามตั้งแต่บ่ายโมงครับพอ5 โมงประตูก็ต้องปิดสนิทครับตั๋วขายไม่ได้แล้วครับเพราะว่าไม่มีที่ยืนแล้ว ไฟติ้งฮาราดาครับนักมวยพันดุก็ยังดุเหมือนเดิมครับขยิกเข้าใส่ตลอด
ซึ่งได้ทราบว่าในขณะนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โผนวันนี้มาเปรี้ยนะครับ
ได้เสด็จพระราชดำเนินไปถึงยิมเนเซียม
ไม่เหมือนไฟที่แล้วที่ไปป้องกันแชมป์แล้วก็บอกว่าถูกน็อกในยกที่
และได้ประทับทอด
11 หมดยกครับ ตอนที่ไปป้องกันแชมป์แล้วก็ถูกไฟติ้งฮาราดาน็อกในยกที่ 11 นั้น ก็เป็นที่ทราบกันดีครับโผนนั้นเตรียมตัวไปไม่ดีเลยครับกลางคืนก็ค่อนข้างจะเที่ยวเยอะเพื่อนมากแล้วก็ดื่มสุราด้วยครับแล้วก็มีสาวๆมาชอบมากมายเหลือเกิน สภาพร่างกายก็ไม่ไหวครับเจอมวยพันดุอย่างไฟติ้งฮาราดาก็เลยโดนน็อกไปเสียแชมป์โลก ยกที่2ครับชมกันต่อ
คือว่านักมวยชาวฟิลิปไทยก็เป็นฝ่ายเดินหน้าเข้าใส่ก่อน
กรรมการบนเวทีอาจารย์สังเวียนฮิรัญยเลขานะครับ
ราวกับกระทิงร้ายที่ได้แผลเจ็บ
ดูกับไฟติ้งฮาราดาดูครับ
แต่บังเอิญโผนก็เป็นนักสู้กระทิงที่ใช้สมอง
แหมชกที่กรุงเทพหรือที่โตเกียวนี่ดุเหมือนกันหมดเลยครับ แต่ว่าวันนี้เจอโผนที่ฟิตเปรี้ยเรียกว่ามาเต็มถังจะเป็นยังไงบ้างครับดูกันให้ดี ดูไฟติ้งฮาราดาครับเดินเหมือนเดิม คึกตลอดเวลาครับเริ่มชกมวยเมื่ออายุ
หมัดแย็บ
14 ปีครับชกมวยสมัครเล่น
และหมัดอัปเปอร์คัตของโผนกิ่งเพชร
3 ปีและหลังจากนั้นก็ชกอาชีพ
กลับทำให้ฮาราดาต้องชนะการบุกหลายครั้ง
ตั้งแต่ชกมาจนถึงไฟนี้ครับชกกับโผนนี่เขาแพ้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นดูครับลุกไล่ตลอดโผนต้องถอยครับ ความห้าวความแกร่งนั้นอยู่ที่ไฟติ้งฮาราดาครับโผนอายุ 27 ไฟติ้งนั้นอายุเพิ่งจะต้น 20 ครับ วันที่เขาครองแชมป์โลกนั้นยังไม่เต็ม 20 ครับ 19 ปีเศษ
โผนกิ่งเพชรคือผู้ที่นุ่งกางเกงดำมีแถบขาว
โผนยืนยับรบกวนเอาไว้
ส่วนไฟติ้งฮาราดานุ่งกางเกงสีขาวล้วน
มาไฟติ้งดูครับ ยึกยักล่อหลอก เอาละครับ1 2 3มีอัปเปอร์คัตมีหมัดตรงดูครับบูจริงๆ ผลปะทะด้วยไม่ได้ครับทีต่อทีนั้นเป็นรองแน่เพราะว่าดุเหลือเกิน แม่มากรุงเทพครับไม่ได้ตื่นเสียงเชียร์เลยนะครับ ผลแยบแล้วต้องถอยครับ ผลบูไม่ได้ครับธรรมดานี่มีทั้งบูทั้งบุญแต่วันนี้ต้อง
ไฟติ้งฮาราด้าพยายามบุกมาชกวงในที่เขาถนัด
ออกบุญอย่างเดียวแล้วครับ เพราะไฟติ้งฮาราด้านั้นบูเหลือเกิน ยืนแยบรบกวนเอาไว้ ยืนแยบเอาไว้ครับยาวกว่า ฮาราด้าเดินซ้ายนำและขวาตาม แหมกล้องสมัยเก่านี้ก็ไม่เลวนะครับมุมกล้องนี่ใช้ได้เลยครับดูครับดูไฟติ้งฮาราด้า โหนชกคราวนี้ต้องเครียดหนักทีเดียวครับเพราะว่าเจอมวยที่หนุ่มแน่นแล้วก็ห้าวสุดขีดดูครับ ไฟติ้งฮาราด้านี่ แม่ชกแกชกไม่หยุดจริงๆนะครับแล้วเต้นไม่หยุดด้วยครับกำลังแขนกำลังขานี่ดีมาก ซ้ายนั้นไม่ได้แยบเพื่อจะให้คู่ต่อสู้เจ็บปวดนะครับแต่แยบนำทาง แยบให้คู่ต่อสู้เรียกว่าเสียศูนย์ ผลก้มหน้าให้คาง ทำมุมกันหน้าอกนะครับเพื่อจะได้หลบหมัดได้ง่ายหน่อยโอ้โห หมดยกที่สอง ชกมวยนี่ไป ลอยหน้าลอยตาหรือว่าเชิดคางไม่ได้ครับคู่ต่อสู้สอยโดนแล้วร่วง ชกมวยนี่เขาต้องการมวยต้องก้มหน้านิดๆครับเรียกว่าทำคางให้เล็กลงหรือว่าซ่อนคางไว้ที่หน้าอก ดูไฟติ้งฮาราด้าครับกำลังขาแกดีมากครับพริ้วตลอดเวลา แต่เตี้ยกว่านี่ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเสียเปรียบเลยนะครับถึงแม้จะตัวเตี้ย
แต่ว่าโผนวันนี้คนเดียวกับที่เขาเคยพิชิตมาอย่างง่ายดายในการต่อสู้ที่โตเกียว
ยกที่ 3ครับ โผนโดนดันเข้าเชือกอีกแล้วกรรมการแกะออกมาดูครับ
แต่เป็นผล ซึ่งนอกจากจะชกด้วยความสุขุมใช้สมอง
ไฟติ้งฮาราด้าก็ยึกยักยึกยักตัดลำตัวมามีล่างสลับบน
ตามแบบฉบับแล้ว ยังเป็นผลมีความสมบูรณ์อย่างถึงขนาดอีกด้วย
ศีรษะนี่โยกตลอดเวลาแต่ว่าโผนนั้นสายศีรษะหลบดีเหลือเกิน
ฉะนั้นวัยที่หนุ่มแน่นกว่าเกือบ10 ปี จึงไม่ทำให้ไฟติ้งฮาราด้าได้เปรียบอะไรมากมายนัก
ไฟนี้ดูว่าเห็นชัดนะครับว่าไฟติ้งฮาราด้านั้นยังแข็งแกร่งอยู่เหมือนเดิมครับ คนอายุ 20 แล้วเขาว่าแหละครับ เพิ่งเป็นแชมป์โลกมาครั้งแรกนี่คือการป้องกันแชมป์โลกครั้งแรกเขานี่เรียกว่าหวงเข็มขัดแชมป์โลกยิ่งกว่าจงอางหวงไข่ผลยืนยับรบกวนเอาไว้ แม่ฮาราด้ายับซ้ายใช้ได้นะครับ กรรมการแยกออกมา ดูฮาราด้าเต้นสิครับ เต้นปลายเท้าครับเอ้าแล้วครับบวกแล้วผลบวกเป็นจังหวะแล้วก็โยกศีรษะถอยต้องโยกศีรษะมาโยกสวยครับอยู่ใต้รักแร้นั่นเองครับ
การแข่งขันวันนี้ อาจจะถูกจารึกในประวัติการกีฬามวยก็ได้
ต่อยวืดวาด
ในฐานะการต่อสู้รุ่นฟลายเวทที่ดุเดือดที่สุดครั้งหนึ่ง
ดูไฟติ้งเต้นครับ เดิน เหมือนเดิมครับต่อยผิดต่อยถูกไม่รู้แต่แกมีลูกขยันแล้วมาแรงเหลือเกินครับ เอาแล้วครับเดินชนแล้ว แม่เป็นไฟที่น่ากลัวยิ่งกว่าตอนที่ชกชิงแชมป์โลกครั้งแรกกับปาสคาลเปเรสนะครับ เพราะฮาราด้านั้นห้าวเหลือเกิน โผนตามไม่กระพริบ แยบเอาไว้ครับ ยกนี้ดูเหมือนว่าจะยืนแน่นขึ้นครับโผนยืนแน่นกาดสวย ฮาราด้านี่ศีรษะไม่เคยนิ่งอยู่กับที่เอาแล้วครับบวกแล้ว มวยคู่นี้หมดยกพอดี บางครั้งนี่โผนใช้วิธีนั่งเชือกแล้วโยกศีรษะนะครับ นานๆจะเห็นมวยเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับนั่งเชือกแล้วโยกศีรษะ ดูลีลาการโยกหลบครับไฟติ้งฮาราด้าโผนโยกหลบอยู่ใต้รักแร้นี่แหละครับแล้วหมุนออกมา มีตอดขวาด้วย ดูฮาราด้าครับ ขว้างสุดชีวิตครับขว้างหมัดขวานี่ โผนนั่งเชือกแล้วโยกศีรษะหลบหมดยกพอดี ยกที่4ครับการชกกำหนด15ยกฮาราด้าวิ่งเข้าหาเหมือนเดิม
ในยกที่ 4ฮาราด้าคงปรีออกจากมุมของเขาอย่างตั้งใจ
มวยสมัยก่อนนี่แชมป์โลกนี่
แต่ว่ามิได้ผลีผลามเข้าใส่เหมือนในยกแรกๆฮาราด้าพยายามใช้หมัดแยบตามซ้อนๆกัน
เรียกว่าได้เปรียบเยอะครับ ก่อนป้องกันแชมป์แต่ละครั้งนี่ต้องมีเซ็นสัญญาแก้มือทุกครั้งไป
และยิงตามด้วยขวา
ภายใน90 วันครับแก้มือแต่ว่าโผนี่ทิ้งเวลา 92วันครับ
แต่ว่าผลก็สกัดไว้ได้อย่างน่าทึ่ง
นอกจากมีสัญญาแก้มือและกรรมการทางโผนก็มีสิทธิ์เลือกด้วยนะครับ ฮาราด้าก็เดินตลอด แม่ผู้ชมนี่แน่นจริงๆครับ
น้ำหนักสูงสำหรับรุ่นฟลายเวทนี้ก็ 112 ปอนด์
ฮาราด้าพยายามไล่ต้อนโผนเข้าเชือก โผนโยกหลบเอาแล้วครับหมุนออกมา
ในการชั่งน้ำหนักตัวตอนเช้าวันนั้นผลก็หนักกว่าฮาราด้าครึ่งปอนด์
ก่อนมวยจะชกกันนี่แม่คนที่ตีตั๋วต่ำสุดคือ60 บาทนี่เฮลโลลงมา
คือว่าผลหนัก 111 ปอนด์ครึ่ง ส่วนฮาราด้าหนัก 111 ปอนด์พอดี
ชั้นติดเวทีครับ 250 บาทโอละเวงกันหน้าดูตอนนั้นโอ้โหดูครับฮาราด้าต้อนโผนเข้าเชือกโผนโยกออกมาแล้ว
ฮาราด้าพยายามบุกตะลุยอย่างหนักในตอนกลางยก
ดูสิครับโผน ว่าวันนี้เจอศึกหนักจริงๆแม่ขาแกใหญ่ด้วยนะครับฮาราด้านี่น่องขาใหญ่กำลังขานี่ไม่ต้องพูดถึงเต้นได้ดีเหลือเกิน
เมื่อเขาลุกไล่ขวัญใจชาวไทยเข้าสู่มุม แต่หลังจากที่เป็นแลกหมัดอยู่กลางเวทีอีกครั้งหนึ่ง
เข้าเชือกไม่ได้ครับเข้ามุมอับก็ไม่ได้ด้วยเจอมวยพันดุแล้วก็ขยันชกอย่างฮาราด้า
ฮาราด้าก็กลับเป็นฝ่ายรุกไล่พยายามต้อนผลเข้ามุมอีก
กรรมการแยกออกไป ยืนแยบรบกวนฮาราด้าตัดลำตัว แม่แกเต้นไม่เหนื่อยจริงๆครับมวยอะไรไม่รู้ครับ มวยยุคปัจจุบันนี้จะเต้นอย่างฮาราด้าก็หายากนะครับ ดูครับขยับตลอดเวลาครับกระชุ่มกระชวยเหลือเกินเอาแล้วครับผลซอยหมัด ยับซ้ายนำ เอาแล้วครับฮุกโอ้โหฮุกสวยมากฮาราด้าฮุกซ้ายนะครับ เป็นมวยที่ชกยากเลยครับมีเข้ามีออกแล้วเร็วมากดูครับ โหนี่วันนี้นี่ชกละเอียดจริงๆครับชกด้วยความสุขุมอย่างยิ่งชกไปคิดไปเลยครับ ดูสีหน้าก็พอจะดูออกครับว่าวันนี้นี่เป็นวันที่ผลชกด้วยความ ละเอียดที่สุดชกอย่างสุขุมชกอย่างใช้ความคิดที่สุดเอาละครับหมุนออกมา เจอมวยบูไม่ใช่บูธรรมดาครับบูแล้วเก่งด้วยครับเอาละครับล้วงลำตัวโผนอีก โผนจะหมุนออกมายังไงยืนยับรบกวนเอาไว้ยับเอาไว้ เอาละครับโดนเข้าเชือกอีกแล้วต้องหมุนครับต้องหมุนเอาละครับหมุนออกมา
ตอนปลายยกฮาราด้าพยายามไล่ต้อนผลเข้ามุม
ว่า
แล้วก็รัวหมัดซ้ายขวาเข้าใส่ตามใบหน้าไม่หยุด
ต้อนดีจริงๆครับต้อนน่ากลัวมาก
แต่ว่าผลก็ฉากหนีออกไปได้อย่างคล่องแคล่ว
เอาละครับผล ไม่ใช่ถอยอย่างเดียวครับตอนนี้ดูบ้างเอาคัดมา
แล้วก็ได้ใช้แยบซ้ายซึ่ง หมัดอย่างรวดเร็วสกัดการบุกของนัก
กอดคอเหนียวคอนิดๆแล้วก็ตอดลำตัวแล้วครับตอดสีข้าง
ในยกโผนมีท่าทีว่าจะอ่อนกำลังลงบ้างโดยการบุกเป็นพายุบุกแคมของไฟติ้งฮา
ฮาราด้ายังเต้นเหมือนเดิม ยืนแยบนำทางครับหมดยก ดูฮาราด้าครับ ผลไฟนี้แม้ว่าจะอึดอัดนะครับแต่ว่าการยืนมวยนี่งดงามกลับมาเป็นผลคนเดิมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ยืนมวยสวยเต้นสวยออกลีลาสวยครับ โยกศีรษะหลบ ฮาราด้านี่บู๊จริงๆครับดูครับ แล้วตอนผลเข้ามุมอับนะครับพยายามตัดลำตัวโผนด้วย อัดข้างหน้าเอาแล้วครับต่อยทั้งไหล่แล้วโยกซ้ายขวาเลยครับ โผนหมุนออกมาครับดูครับนี่ครับหมุนแล้วจิ้มซ้าย การหนีออกจากมุมอับนี่โผนนี่เป็นคนที่เก่งจริงๆครับ ยืนแยบรบกวน อาศัยช่วงให้เป็นประโยชน์แล้วครับตอนนี้ แหมบูเหลือเกินครับฮาราด้าเนี่ย แหมเท้าแกนี่เหลือเกินครับเท้านี่เต้นอย่างนักบัลเล่หรือว่าเท้าติดสปริงทีเดียวนะครับ แววตานี่มุ่งมั่นมากครับ ชกที่โตเกียวหรือกรุงเทพเหมือนกันหมดครับ ชกด้วยความมั่นใจแล้วก็บู สุดขีด ผลหมุนออกมาสวยครับ